ดูน้ำผึ้ง
โอ้ต้องเอา
เออ
มาถ่ายเลยเลย
เออใช่
เดินมาเองเลย
สิบ มีสิบขวดเลยอะ
ต้องเอามาถ่ายเลย
เออถ่ายถ่ายออกไปทีไรขายดีทุกที
นะ
คนมากันใหญ่
คนมากันเนี่ย
คนมาแย่งแย่งแย่งไอ้คนถ่าย
ของเราของเรามันของแท้อยู่แล้วอ่ะ
อืมแย่งคนถ่าย คนกรุงเทพ
ไปสู้ กระพริบไม่ได้แล้วกระพริบได้เต็มเต็ม ได้มาหน่อยเดียว เดี๋ยวก็ตก
อืม
อยู่บ้านจะมีเยอะแยะ
อืม
ยังเดี๋ยวเถอะ
นู่นก็ได้เห็นเอาร้อนอีกแหละ
กะลาบีบน้ำผึ้ง ไหนกระเซิง
นี่นี่
เอากระเซิงขาวๆให้ลุงกินชิ้นหนึ่งดิ
เนี่ย
เออต้องรู้ละ
ได้วันนี้ครับ
จะคันตรงนี้
อืม
แล้วไปเล่นน้ำไหม
ยังได้ไหมเนี่ย
ได้เลย
ขันได้ป้าขึ้นนั่งเลย
มาไปมาดิ
นี่
นั่งเยอะคันตรงนี้
กิน
ไหน
กินข้าวเสร็จแล้วไม่มีขนม
อืม
นี่ขนม ก็
หักขวดเข้ามาดิเอาเอาตะกร้าตั้งบนลงลงพักตะกร้ามาหน่อยด้วย
ไปยางชุมมาไม่ไหวไกล
อะไร
ให้ไปมันตั้ง
อ่า
ทำไมอ่ะ
ไปยางชุมมาไม่ไหวไกล
ไม่รู้หายไปไหนตั้งก่อน
ไปไปถึงไหนวันนี้
โอ้ยยางชุมอ่ะ
โอ้ไปยางชุมเลย
โอ้ยไม่ไหวไกล
อืม
ไปจะใกล้
จะได้ไม่ต้องก้ม
มีแผ่นเดียวเหรอ
ไม่ไหว
มีหลายแผ่นหอย
ๆใกล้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 ๆไม่อยากไปแล้วไปให้มันสุดขีดเลย
เอาไม่มาไหม
อืม
พึ่ง
ไปไกลเกิน
โอ้ หาง่ายเกิน
เออหาง่าย
ขากลับโอ้โหลมโอ้
ออก ออกอีกแล้วนะออกอีกแล้วนะ
เดิน
เออ
ก็ยังแรงเหมือนกันเลย
โหลม
ยิ่งกับบ้านเราเหรอ
ออกออกแล้วคนกรุงเทพมาแย่งซื้อลุงใหญ่ซื้อไม่ทัน
ส่วนลมด้วยอะมาส่วนมาเนี่ย
ซื้อไปจับมัน
แล้วเมื่อไหร่จะได้
ไอไปห้าเนี่ย
ถึงคิวเขามั่งอะว่า
ว่ากูสิ
โอ้โห ตาตา
ของพี่โหน่งดิ ของตาลัดได้ที่ไหนอะ
โอ้ย
ของพี่โหน่งอะเออแต่ของพี่โหน่งก็พึ่งกันสวยนะ พี่โหน่งเขาน้ำมันดีๆ
อะไร
ที่รักก็จะไปเจอ
ไหนอะพึ่งรัดอยู่ไหนอะ
ไปประจำเลย
อยู่นั้นแหละ
เนี่ย
อ่า
ทางไหนเนอะตรงนั้นนะอ๋อทางใหญ่ด้วย
ระวังหมากัดนะ
ข้าง นี่คอยโลกไว้เริ่มเรื่องกู
โอ้โหแม่ข้าคุยก็เข้า
เฮ้ยมันก็เริ่มหยอดทุกที่แล้วนะแต่มันเป็นเป็นบางหลังอยู่นะ
ได้สี่ลังสองคนลูกเขย
เจอไปไม่เจอเพื่อนก็เบื่อ
บางทีก็ ไม่ไม่ไปถึงบางที่ก็ ใช้ได้หมดแล้วอะ
จริงด้วยมาไปแล้วไม่ไม่ก็จะไม่เจอเนี่ย
มันเบื่อมันก็ก็ก็ขี่เข้าตรงไหนก็ไม่เจอเข้าตรงไหนไม่เจอนะ มันก็น่าเซ็งเลยนะ
เซ็ง เซ็งกัน
ได้แบบนี้เลยเนาะ
เราเข้าเราเข้าเจอเข้าเจอนะขาไม่อ่อนหรอก
ใกล้ใกล้แล้วละเนี่ยชุดนี้ผ่านไปแล้วก็เนี่ยชุดขาวๆเนี่ยทีนี้เราจะเปี้ยเปี้ยเปี้ยแล้ว
พอพอพอจะเริ่มดีหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวฝนมืดหนาวจัดลมแรงนั่นแหละหมด
ไอ้หลังแดงๆเนี่ยเดี๋ยวพอพอหมดชุดนี้ก็
ไม่ไปหลังนั้นเหมือนหลังเพิ่งตัดหมดเลย
อ่า
ทีนี้ก็จะขาวๆแล้ว
แบบนั้นนะ เออ
ถึงเรื่องขาวๆแล้ว
ทีนี้จะข้าวแล้ว
มันล้างไปทีนี้ก็ขาวๆแล้ว
เออ มันไม่ออกเรื่องนะมันออกสีอะไรวะ
อืม ทีนี้จะข้าวสวยๆแล้วทีเนี้ย
เรียกสีอะไรวะ แบบนี้ต่อ
ชุดนี้มันมันก็เตรียมล้างแล้วเพราะมันทอดตัวออกหมดมันก็ล้างแล้ว
เห็นไหมที่ว่าปลายปลายสีเห็นไหม
บางทีมันไม่ล้างบางทีมันก็
เนี่ยใกล้ๆกัน
ต่อต่อใหม่
บางทีมันมันต่อใหม่อะเออได้เกสรทีก็ต่อใหม่น้ำหวานก็เริ่มเริ่มเต็มเลยมั้งทีนี้ไม่ทิ้งไม่ไม่ตายหรอกแบบนี้
เนี่ย หลัง ไม่มีน้ำหวานเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็เลยอีกหลังเดียว
ทีเนี้ยก็สองวันเนี่ยสองวันน่ะ
สองวัน สองวันสองขวด
อืม
ทีนี้ก็ชัก
โอ้โหอยู่ได้แล้ว
ส่งมาส่ง
ชักชัก
อืม
ได้แล้วแหละ
วันละขวด
นี่เขาไปกันสองคนพ่อลูกกันเนี่ยวันนี้เนี่ยสองคนพ่อลูก
อืม อืม
เขาก็ได้ระดับนี้ก็ยังพอพอได้แหละ
สู้ทิศไม่ได้เลยเนี่ยนะ
อืม
อันนี้เมื่อวาน
นี่กอไผ่รังใหญ่ๆนะ
ตัวยังเดินไม่เยี่ย
กอไผ่นี่ไปไม่ถึงเขารู้รู้ว่าทิศเขาต้องไปเลยเบนออก
อืม อืม
ดีไม่เข้าไปซ้ำกโสนะ
อืม
อืม
เอากะไว้ไปต้องเข้าแน่
ไอ้ไอ้กตเทือกสูงนะ
เนี่ยเนี่ยไปซ้ำไปซ้ำเนี่ย
อื
นึกว่านึกว่าเขาจะเออนึกว่ามันไปแล้ว
ม โอ้โห
โอ้เพราะ
กลับไม่ไป
โอ้พ่อจะเพิ่งคุยอยู่เนี่ยมีอยู่รังเดียว
รังสวย
โอ้มีอยู่รังแค่เดียวแค่นี้แหละ
โอ้โหใหญ่
เด่นเด่นเลยนี่นะโอ
ธนกา
อืม้
ย
แค่นี้แหละ
นี่เด่นเด่น
อนาก้าเลย
ได้อยู่แค่นี้แหละตาตาหยวกสองก้อนด้วย
ฮะ เอ้ยเอาเก็บให้ดีลูกเอาวางให้ดี
จะหอบไปไหนนะลูกนะ
แม่ไปรับพี่ต่ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาตั้งลูกเดี๋ยวแม่มาตั้ง
เอาเก็บให้แม่
เดี๋ยวเลอะหมด
เก็บไว้ก่อนลูกเก็บไว้ก่อน
อืมขยัน
เติ้ลหอมน้องดิเติ้ลไหนละ
เอาหมายถ่ายว่าถ่ายว่าคนจริง
เติ้ล
อืม
เติ้ลเอาน้องดูหนังด้วย
ถ่ายว่าโอ้
อันนี้ไม่ดีกว่านะ
อืม
เอาปื้มไอ้ปื้มมึงเกน้องเหรอ
อันนั้นทิ้งเลย
อันนั้นทิ้งเลย
มึงปัดตัวที่ขวดออกตายแล้วปื้มเก
อันนี้ใหญ่กว่า
เอาเอา
อะไรน้องวะ น้องปัดตัวที่
ฮะ
เต็ม
ขวดออกสิ
ไอ้พี่เติ้ลเอาน้องไปด้วยอ่ะเปิดไฟดิเติ้ล
มันมาด้วยมันมา
เปิดไฟให้น้องด้วยอ่ะ
หมดได้บ้าง
ในป่านี้อาจจะมีหลายลำนะ
เออเออไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติ้ลเปิดหนัง
เรียกไม่มันนิด
กัปตันเดินหา ลง โอ้เพียบ ลงมาตอมที่บ้านเพียบเลย อยู่ในป่านี้แน่ ก็วันนั้นคิดว่าไม่มีน้ำหวานนะ นี่ก็บอกมีน้ำหวานแน่ใช่ไหม วันนั้นเมื่อก่อนที่ไอ้ไทยอยู่นี่เรามอไอ้ไทยไปล่อของกำลังมันเปี้ยเปี้ยจำได้ไหมเรามอออกกันนะเข้ามาทุบกันนะ อืม เดี๋ยว ยัง
น่าจะพอ
อืม
เปิดฝาเบนมันมีตัว
อุ้ย ปลามาจากไหน
เบนที่นู่น
ปลาเครื่องก็เพิ่งมาส่ง
อืม
เรียกเอามาให้ทุกวันเลย
อันนี้อันนี้กินดอกตะวันด้วน
เออเห็นไหมวิเหมือนกันนะเพิ่งเห็นไหม
ดอกตะวันด้วน
อืม
เอาออกตะวันเอาความหวานคมๆอ่ะ
แต่แต่จะพูดตัดได้ถวันไม่มีด้วนเลยนะถวันตรงหมด
ที่ตาดึงออกไม่ได้เลย
โอ้ใส่แบนเลย เป็นขวดนะเนี่ย
ฮะโอ้โหเป็นขวดเบาวิวเลย
ไปไหนลูก เริ่มร้อน
อ่ะเดี๋ยวกินตัวอ่อนนั่นเนี่ยแวบเลย
อืม
โอ้นั่นอ่อนจริงๆเลย
ตายแล้วผม
ไม่มีตัวไหน
ใจได้ไหม
เฮ้ย
ดูดูไปไปหวาน หนักหนัก
วันละขวดละขวด
กล้ากิน
เบียร์
นะ
อืม
จะน้อยกว่านี้
เป็นอะไรบางเลย ไหนเขาไม่เอาไม่เอาดูโยน
อ่ะ
กูมองตาลัดตาลัดจะเอาพึ่งไปไหน
เขาไม่เอาโยนทิ้ง
เออเขาไม่เอาเดี๋ยวกูเอาไปโยน
ต้นป่าต้นป่า
แม่บอกให้เอาไม้ไปทิ้งมัน
ต้นปาล์มโต้เนี่ยสามยอดอ่ะ
อ่ะตรงนั้นไม่ตัดเลยไม่เป็นไร
กูบอกว่าจะเอาไป
อ๋อพี่โอ่ง
ที่เราตี
อ๋อ
เดี๋ยวกินไปทั้งหมดสามลัง
เนี่ยได้แค่นี้แหละ
ซึ่งบอกว่าหนูว่าคนป่านะ
ขวดได้เปล่า
หลังเลยเออนี่ไม่หลังเว้ย
เออ เออเห็นไหมเออเดี๋ยวเขาบนอีกแล้วเขาไม่ถึงขวดได้ไง
ไปเรียกคนงาน
อ๋อเดี๋ยวบอกแก่แรดน้ำหวานดีก็นี่แหละ
คนคนกินหนอน
แก่เต็มเปี้ยเลยที่เขาบอกกันนะ
คนละสี่เลยเนี่ย
มดไม่เกี่ยว
นี่คนงานนะไม่ต้องมีคนเดียว
ละสี่
ผมได้มาสี่ร้อย
ปากสีแดงนะ
ว่ามันบางทีมันไหลยางว่านะใส่มั่งดำมั่ง
เดียวคนนี้เดี๋ยวดูต้องไปวันเดียวก่อนนะ เพชรบุรีวันนั้น
ตีถ่ายตัวเองด้วยไงตอนกินด้วย
คนกินหนอน
ไม่ไม่ดูตอนเขาไปกินเจนะ ไม่ถ่ายตอนเขากินเจ
คนดูเขา คนดูเขาไอ้นี่ คนดูเขาติดลุงไง
หมดแล้วลุงสองวันแค่นั้นแหละ
หืม
พี่หนุ่มลุงเป็นเน็ตไอดอล
เออเป็น แบบว่า
ไปดูใน YouTube ของเขา เป็นร้อยๆเป็นพันนะคลิปอะ
คนดูมันถ้าเจอหน้าลุงไม่อยากดู
ขนาดนี้
เอาแบน
จะตี
มันก็แปลกนะ
ตีมาก็
อืม
แม่หัวไอ้มองนะ
ไม่มีน้ำหวาน
มันมันทำมันทำอยู่ท่านี้เลยอะ
เออรีบเลย
แล้วแล้วเสือกก็อยู่ข้างไร่อ้อยกันแล้วไอ้เจ้าของก็อยู่อยู่ใกล้ๆด้วยเลยที่จะตี จะบอกไม่ทางกูยังไม่มีน้ำว่านเลยเนี่ยพอมันทำนี้ได้นะแล้วก็รีบตัด
เจ็บ
พรุ่งนี้นะขอให้ได้แค่นี้จะประคุณพอเลย
ใจ
ฮะ
มาไหม
ว่าอะไรนะ
หนูอะ
ดินเรื่องนี้
น้อง
พรุ่งนี้ให้ได้อีกเท่านี้พอเลย
เอาอีกเหรอโอ้ต้องบอกบอกต้องผัดทางนู้นต่อดิงั้นนะ
หืม
ต้องบอกผัดทางนู้นก่อน ต้องบอกผัดทางนู้นก่อน
ขอพรุ่งนี้อีกวันเดียว
อ่าได้
ไอ้วันนี้เอาให้เต็มที่คนละสามตะกร้าสามตะกร้ายี่สิบขวดเขาเอา
ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้วยังไม่รู้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ลุงรัฐเดี๋ยวลุงรัฐวันนี้ซื้อแบบแสเดี๋ยวผมหาน้ำผึ้งมาใส่ข้างบน
เออกันนั่นแหละใช่ใช่
เออ รวมให้ได้สามสักสามสิบขวด
สามสิบขวด
อืม ไม่เดี๋ยวไม่ได้
เนี่ย
ตีเอาตาย
ทั้งรองอย่างเงี้ย
เห็นมาแล้วใบแสไม่มี
ทำให้ลุงตีใจเสียอีกเดี๋ยวนะ
ไม่เสียไม่เสียดูแล้ว ดูเองแล้ว
เออเดี๋ยวเขาได้ยินจะตายห่าเลยนะ
ไม่มี โอ้ที่นี่ไม่ทำ
ต่อปิดที่พอ
ที่นี่คนมีศีลธรรม
เยี่ยง
ทำขอให้พึ่งกัด
และเยี่ยงยุ่งแล้ว
โอ้พี่ลงโคตรฟ้าจริงๆนะเขากะถูกกันเลยนะ
ป้าอันนี้แม่ไปด้วย ป้าถุงมือแม่ไปด้วย
ก็เนี่ยของรัฐเรา
ไปไหนกันนะ
เมืองมนสมบัติเจริญเหรอชอบเหรอ
ชอบมึงมนนี่ไวยพจน์นี่สุรพลนี่
เอาชอบสุรพลเหรอเออ
ก็เป็นเก่าๆอ่ะเดี๋ยวนี้หาไม่ได้
เออเดี๋ยวดูให้
เนี่ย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 ดู
ไก่ไก่
เอี้ยงดูเอี้ยง
ไอ้เอี้ยงเหรอ
เอี้ยง
อ๋อนึกว่าไก่ อะไรมาพูดอะไรกระซิบกระซิบเบาๆกระซิบเบา
รู้จังกูจะบอก ซื้อมาแล้ว ยังเลย เยี่ยงที่บ้านมิดเนี่ย
ๆอ๋อเอี้ยงมันมันกระซิบบอกผัดกะเพราผัดกะเพรา อืมจะมาดูปลา
ได้
หลังแล้วจะมาดูปลา
มาดูทำปลา
ดูปลาชอบดูปลาตัวใหญ่ นี่เขาเอามาฝากทุกวัน
ซื้อเขา
อ๋อซื้อเขา สามตัวนี้เท่าไหร่ เขาถูกเท่าไหร่อะ ฮะ สามตัวห้าสิบบาท ไปนั่งกินร้านอาหารตัวละร้อย ตัวตัวใหญ่ร้อยหกสิบอะน้องไม่ใช่ตัวเดียว <laughs> เออตัวเดียวนั่นแหละ ไปดูสิ ลาบเป็ดหนองคายอะตรงเนี้ยไอ้หลังโลตัสอะ
ทำอะไรแก
ตัวเดียวร้อยหกสิบร้อยแปดสิบอะ
ตัดเจอดีด้วยอ่ะ
เออปลาอบเกลือไงไอ้ปลาเผาเกลือ
พ่อ
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยพรุ่งนี้พี่ตีว่าขอให้ได้เท่านี้อีกงวดหนึ่ง
อืม
พรุ่งนี้เขาบอก
ไม่รับปากว่าจะ
เดี๋ยวต้องโทรบอกนู้นก่อน
เออ บอกนู้นที
มาต้องเอาเอาทางนี้ก่อนทาง เอ่อลูกค้าใหญ่ก่อน
เออให้เสร็จ
เอาไว้ที่ล่างก่อน
ให้ให้เสร็จเรื่องไปทีนึงก่อน
ใช่ใช่
แล้ว
ทางเอ่อทางนู้นเอาไว้ก่อน
เฮ้ยนี่กูจองเฮ้ยกูจองให้หมดแล้วพี่ตีกูมาไหมอะ
ที่ฝั่งนู้นอะที่ว่า
แต่ยังไม่ได้ไปหาสักที
จุ๋มหาอะไรมาใส่กระเซิงที ไอหานั่นมันชอบกระเซิง
เอาเอาเอาถุงมา
แต่คัดเอา
เอาตัวอ่ะสวยๆอ่ะเอาไป
อืม
ไปกินด้วยหน่อย
กับรถนะ
มีตัวอ่อนอ่ะ
มันเป็นโรคมันเป็นโรคชอบกระเซิง
ไปบีบบีบบีบกระชอนกอง
น้อง น้องเขยผมอะมันชอบกินกระเซิงตลกที่ผ่านที่เขาเมื่อวานนี้ที่เอาไปอะ
แลสองตัว
น้ำนมเออนมเออ
เออมันก็เหมือนผมแล้วกินไปสามกระเซิงแล้วเมื่อกี้นี้
กินเนี่ย นุ่มเอาเอาไอ้นั่นมาเอาไอ้
ถุง
เอาถุงมาใส่
เอาไปพี่เตี๋ยเอาไป
เอาดิ นี่แหละ มันอยากได้นี่แหละ
เนี่ยถุงแม่ไว้ลูกใหญ่ๆเนี่ย
เออลูกใหญ่ๆเลย สักสองถุงอ๋อนี่อยู่เยอะเว้ยอันนี้แจ๋วเว้ยอันนี้
อันนี้อันนี้ยัง
เจ้าใหญ่
เจ้านี้วันนี้นะครับ
อ๋อเหรอ โอ้ยอันนี้เจ้าใหญ่เว้ยอันนี้แจ๋วเลยเว้ย สองคนพ่อลูก
สองคนพ่อลูก
แบ่งกันแบ่งกันไม่ทะเลาะกันแล้วแบบนี้ได้ต่างคนต่างได้เยอะ
เนี่ยไว้ใส่
ฮะเออ
เมื่อวานได้สามขวดพอดีลุง
อืม
เท่ากันใช่ไหม
วันนี้ได้ได้สัก
เยอะเลยนะ
ได้สักแปดขวดได้วันนี้
ไม่ถึง
วันนี้
วันนี้ก็ลิ้มรวมรวมมาทั้งหมดก็รวมรวมสิบอะ
วันนี้แปดขวดแล้วมันได้อยู่แล้วนี่
ของร้อยก็สามสี่ขวดได้มั้ง
โอ้โหเจ็ดขวดแล้ว
น่า ใครใครใครที่มีแบรนด์แล้วหุ้นกันไปเลย รวมไปเลย เออ ใครมีแบรนด์หุ้นกันใส่
ไม่มีจะมีอยู่เจ้าเดียวที่ผมคิดว่านะ
เดี๋ยวที่อย่างนู้นยังมีเศษอยู่นู้นนะ อันนู้นยังไม่รู้จะเศษอะไร
เอาเทใส่เนี่ยแล้วก็พรุ่งนี้ก็คั้นให้เต็มขวดใช่ไหม
เออ ก็ได้
ของของผมของไม่ได้แบนก็ใส่ได้ให้ได้กลมได้ไม่เป็นไร
เออ
มาเติมได้ที่โอ้หนุ่มเดี๋ยวเอามาใส่ให้หมดเลยนะเดี๋ยวก็
เออ
เอาพ่อมาเดี๋ยว
เอามาแต่งเอามาแต่ง
เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ใส่รวมไป
เออ ต้องรีบเราไม่ต้องรีบหรอกแหมยังไม่มืดพระอาทิตย์ยังอยู่สูง
จะกี่โมงกันนี่เพิ่งสี่โมง
เออพระอาทิตย์อยู่สูงใช่
ไก่กินก็ไม่ดีแล้วไอ้ไอ้ลูกตัวอ่อน
โอ้โหปลาตรงนี้แห้งหมดเลยนะเมื่อก่อนนี้ให้ปลากินอีตอนอีตอนปลาแห้งได้ปลามากินเยอะเลยสิจับกัน
ธรรมดาก็เลี้ยงปลาอยู่
แล้วแล้วปลาตอนน้ำมันแห้งจับมาจับปลามาทำกินกันเหนื่อยเลยดิกินทุกวันเลย
ผมไม่กิน
เอา
ผมไม่กินที่ผมเลี้ยงที่ผมไม่กินเลย
แล้วไปไหนอะ
เอาขายไปหมดเลย
ฮะ
เอาขายหมดเลย
ขาย อืม
ไอช่อน เกือบยี่สิบโลอะ
โอ้
ไอช่อนนั้นนะ
เออเวลาเวลามันจะแห้งจะงวดเราก็จับใช่ไหม แล้วก็ขายไป มีคนมารับซื้อใช่ไหม
เนี่ย
ถ่ายถ่ายลูกเอียงไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ว่าจะขายสักสองพันห้า
นี้ผัดกะเพราได้จานเดียวไปแปดสิบแล้ว
ขายขายขาดหน่อยก็ไม่ต้องปนกันนะ
เนี่ยเอามันไปไหนมันก็มันไม่ไปไหนมันอยู่ตลาด
อย่างนี้แหละ
เอาไว้เติม
นอนนอนอยู่ในบ้านด้วย
เดี๋ยว
นอนอยู่บนหัวนอนนะ
เหรอ
แค่น้ำเรานี่มันก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะแล้วมันอาบน้
ไม่ไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเหรอ
เล็กๆอะ
เลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่โตแล้วอะ
ำโตแล้วแต่มันยังไม่เล็กเกิน
เขาเขาว่าถ้าตัดปลายลิ้นออกมันพูดได้นะ
พูดนี่ว่าทีแรกมันก็พูดเนี่ยแป๊วแป๊วเรียกแป๊วอยู่
พูด
แค่นั้น
เยอะ
ก็อยู่แค่นั้นพอปล่อยแล้ว
มันมาโตแล้วไง
ทีนี้มันก็
เอาแหวนเงินขูดลิ้น จริงหรือเปล่า
เบนใส่ขวดใหญ่เลยนะพี่เต๋อ
มันฉลาดเลยเนี่ยมันมันจิกกันนะมันแหกปาก
มันแหกออกลุงก็เหมือนโตอ่ะพอจริงมันแหกออก แล้วต่อเลือกกินฉลาดตัวไปปีกินที่ไหน
คนมึงเลยมายิ้มลุงเดี๋ยวมาที่บ้านให้
ปอไอปอปอมาไม่ทันลังกซอแล้ว
ทำไมวะเออไปได้สวย
กซอข้างของ
ปวดฟ้าเลยไป
กซอข้างของเลยแพง
ว่อน
เคยเจอกับมึงนะ
ล่างเลย
ที่มึงอยู่ฝั่งกูอยู่ฝั่งนี้ เลยแพง
เติมใครเติมมันแล้วไม่ต้องปนกันเนอะเดี๋ยวนี้มาเติมให้เขาได้
ประกาศหลายรอบแล้วได้ยินแล้วรอบเดียวก็รู้เรื่องแล้วพูดมันคนเมาเลย
ที่กูเคยจอดอยู่
พี่ตีเมาป่ะหรือเขาฉันเมา
กูไม่เห็นหรอ
อืม
กูเดินไปแล้ว
ตีเมาขึ้นแน่เลย
เมาเที่ยงแล้วเนี่ย
กูเดินลงไปเองน้
ตีตีน่ะมันมันกำลังกินนะทายไปดิ
อืม
นั่นนะเห็นไหมน่ะนั่นน่ะ
แม่มึงให้ให้กันไอ้นี่
ใส่แล้ว
อีกถุงนึง
ไป
หวานใหญ่
ตาตาลงมาบ้าน
เอาถุงไว้ที่พ่อให้
เอามาดิเนี่ยมาใส่อันนี้เนี่ย
ไปดูหนังกับน้อง
อะไร
หวานข้างบนหวานอยู่
คงไม่เป็น
เออเจอ
โอ้ยเพน
ไม่ได้ขี่ข้าง
นี่คิดเต็มเลยนะสามขวด
กลับมาเลย
ของจุ่มได้สามขวด
ทั้งสองฝั่งเลย
แรงกว่าคนไหม
ไม่เต็ม
ลังเบลอเลย
นี่มาเองนะ
เหลือเหรอ
รู้เรื่อง
กูยังว่าเออปอไม่ได้วิ่งคุยกับพ่อแค่ปอวิ่งต้องเห็น
อ๋อพี่โชค
มันโล่งขึ้นขวดเลย
โอ้โหแล้วก็นึกว่าใคร
ผู้พันต่อท่อใหม่ขาขึ้นขาขึ้นมาขาขึ้นไป
ได้ยัง
ว่ามึงไม่ได้วิ่งนะขาขึ้นต่อท่อมึงไปเลี้ยวเข้าตรงกู
นี่แหละ
ทำไรล่ะลุง
ผู้พัน
อ๋อไม่ต้องถ่ายครับไม่ต้องถ่าย
ผู้พันบอเมีย
เกรงใจครับเกรงใจ
อืม
เดินทำเองเนี่ยนะไปไปทำเอง
ไว้
เอาแล้วอีลังอีลัง
เฮ้ยคนเราอากาศดีๆมาดูดบุลุงบุหรี่ไม่ใช่เหรอเฮ้ยอากาศดีๆเนี่ยมันเออมันต้อง
เดี๋ยวมาข้าไปแบก
พ่อได้ถุง
แม่มาให้แล้วโอ้แจกหมดเลยเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนให้เนี่ย
แจกถุงแจกถุง
ไอ้เธอช่วยไปให้เขา
เออ
กูไม่เจอไอ้เหี้ยกูเดินไปกอซอนนั่นมันต้องเดินในน้ำไอ้เหี้ยกูเดินข้าง
เดินข้างเลยไอ้เหี้ยเดินมองตัว
เอาเฮ้ยไอ้นี่มันนั่งทำอะไรนั่งถอดเสื้อคิดว่าตัวเองมีซิกแพคเหรอ
เออ
ไม่สบายเขาเพิ่งฟื้นไข้มา
เออไอเด็กเปียก
มือสั่นเลย
เราก็ว่าเปิดบ้านแล้วหายไปไหนวะ
ถ้าเป็นป้านี่
เด็กเหรียญ
บ้านเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะกูได้สามคนสามคนครึ่งนะของกูสามคนครึ่งนะให้ยายเดิมนะ
เห็นถือมาสองขวด
ได้
ไปตั้งดีนะ
แต่ถือมาสองขวดจะโกงขวดอีกแล้วใช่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 
เพิ่มพันค่ะ
ไอ้กาก
ากระดาษที่ขวด
ไหนได้
ปานิน
โอ้นั่นได้อีกหน่อยไม่ไม่ได้ขวด
นั่นพี่ตีก็ให้เราคิดเต็มเต็มสามขวด
เอาแล้วเออเออแล้ว
ร่องยังดีมั้งไม่ดีมั่งเลยนะเห็นไหม
ยังไม่
พรุ่งนี้เขามาเติม
พรุ่งนี้ไปหามาใช้เขาอีกครึ่งขวดอ่ะเออง่าย
อืม
ได้ไหมมองดูแล้วสิบขวดได้ไหม
เออหยิบเพิ่งเอ้ยว่าหยิบต่อในตู้เย็น
สามหก
ยังไม่ได้แกะเลย
แปดเก้าเก้าขวดแล้ว
ยังบีบไม่หมดเลยยังอยู่นะ
หมดโอ้สิบขวดวันนี้แน่นอน
นี่ยังอยู่นี่ไง
เออวันนี้สิบขวดแน่นอน ไม่ไม่ไม่ต้องปิดให้เขาแน่นอนปิดนี่ตัวลงไปแล้วนะ
วันนั้นเจ้ากรุงเทพยังระเบิดเลยนะ
เออเอาเทพไปไปถึงบ้านระเบิดเสียไปขวดหนึ่งวะ
นั่นแหละเขาจะได้รู้ว่าของแท้
เออ ของเราไม่ได้ไปปิดฝาแน่นไม่ได้
ผมก็เคยโดนระเบิดอะ
เออ ไม่ได้
ระเบิดเลอะรถ
ที่เขาไปให้เพราะว่าคนประหวานนะพี่ตีเขาบอกอะ
อืม
เขาเป็นประหวาน
ใช่ มันเป็นเบาหวานถ้าเกิดไปเจอน้ำตาลมันตายเลย
แล้วอีนี่สีนี้
มันมี
แต่ถ้าเจอเจอแบะแซไม่ตาย
ถ้าถ้ายิ่ง
เยอะเลย
นี่มันชักเริ่มมีมะ
น้ำตาลไม่ได้
เริ่มเติมมะม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ
วัน มัน
เดี๋ยวนี้ช่วยกันย้ำนะว่าถ้าถ้าโหลพี่ตีมาให้เอาขวดนี้มาด้วย
เออ
ไหนเราก็เอาเก็บไว้บ้านดิ
ๆ เอาไว้ สิเราต้องเอาไปทำไมเรา
เออไม่ต้องเอาเอาเต็มไปก่อน
ไปนะพี่ตีนะ
เออไปเดี๋ยวพี่ก็ต้องเอามาอีกแล้วของนี่ก็เยอะ
เอาไว้นี่แหละเออไว้นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผสมเคี่ยวแบบแสงเขาง่ายๆ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็ปากอุ้ยมาเขากำลังอัดไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าไปในนั้นอะไรก็แบะแซแบะแซมันน่าเกลียดนะนี่เราของเราของแท้ๆเออปาก
ปากดี
นี่นี่เราถ่ายให้ดูทุกทุกไอ้นี่เลย ทุกอริยาบถถ่ายให้ดูหมด
เฮ้ย
ไปแบะแซแบะแซ
เยี่ยมทำไม
โอ้ยไม่ได้เรื่อง
สิบเหมือนกันเนาะ
อะไรวะ
ของลุงตีเอามา
เออ
แบะแซมัน
ผมห้าแล้วเนี่ย
เอาลงไปนู่นตัว
เหลือเยอะไหมนะ
ฮะ
เหลือเยอะนะ
ลงไปนู่นตัว
ยังยังไม่ครบยี่สิบห้า
ว่าแล้วบอกแล้วเก็บขวดมาหกบอกแล้ว
แม่วิ่งไปเอาอยู่
เออ
นี่แหละต้องเอาให้มันขึ้น
ก็พี่เพนยิ้มไปลูกไง
เอาเพนยังไม่รู้
ว่ามันสวยเดี๋ยว
แม่มาเจ็ดลูกแล้ว
ใช่ไหม
โอ้ยมันแห้งแล้งอะ
มันแรงด้วยเพราะเราน้ำหวานดีดูดิ
ไปยิ้มได้ไหม
มันเริ่มแห้งแล้งแล้ว
ที่เป็นใจแล้วมันได้บุญเยอะปลาก็เอาร้อยนึงกันนะ
ห้าแล้วเนี่ยได้แป้งออกมาเจ็ด
อืมอืมมันได้มันได้แปดขวดเจ็ดขวดเลย
คนลูกเขากินนะพี่ตีเราเติมไงนั้นเห็นเมื่อวานเนี่ยแฟนเอาหมดเลยใส่ให้
มันเอาไปถึงไอ้นั่นกินใหญ่เลยน้องเคย มันเอาไปหิ้วไปให้ที่สัมพานเมื่อวานนี้
เอาไปบีบยิ่งดีใหญ่นะไปบีบแล้วก็
สัมพานอยู่เนี่ยนะลุง
สัมสัมพานที่นู่นเลยนครปฐม
โอ้นครปฐม
อืม
นึกว่านี่ช่องผ่าน นี่ช่องผ่านเลย
แล้วช่องพานก็ดี สัมพานไกลขับรถเหนื่อย ขับรถประมาณสี่ชั่วโมง
วิ่งรถเมื่อยด้วยไม่เมื่อย
เออนี่เดี๋ยวขับรถไปให้มัน
ก็ให้แฟนพี่สี่มาด้วย
เดี๋ยวมันทำกับข้าวยังไม่เลิกเลยเนี่ย โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ จบสิ้นกระบวนความนะน้ำผึ้งอย่าลืมติดตามนะครับ กดตั้งเครื่องแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์นะครับเลื่อนขึ้นเลยขึ้นคอมเมนต์ได้ทุกเรื่องครับ ขอบคุณมากครับ
เดินเข้าไปโอ้โหมีรังเดียวแค่นั้นเลย